สวัสดีครับ พบกับ Playtocontinue นะครับ ผมจะมาสอนการเปลี่ยน Version ของเกม Minecraft นะครับ เอางี้ทุกท่าน สมมุติท่านเล่น Version Minecraft หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เล่น หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ไหนเนี่ย สมมติท่านเล่น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วถ้าไม่อัปเดตเป็น หนึ่งจุดสองจุดสี่ แล้วท่านอยากจะเอากลับมา วิธีแก้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนนะครับ เพราะผมตอนนี้ผมเล่น Version อะไร แต่ผมจะเปลี่ยน Version อืม สักครู่ครับผม หนึ่งจุดสองจุดสี่ ใช่ไหมฮะ ให้ท่านเปิดโฟลเดอร์เกมหนึ่งอัน ก็คือโฟลเดอร์เกม หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งที่แล้วหรือว่า อะไรสักอย่างที่แหละแล้วเราอัปเดตไป ให้เราเข้าไปที่ เปอร์เซ็นต์ app app data เข้าไปแล้ว เข้าที่ Minecraft นะฮะ ท่านทุกคนจะรู้กันหมดเวลาจะเปลี่ยนใช้ mod เราต้องเข้าที่ bin แล้วก็กด ตรงนี้ตามปกติอยู่แล้ว โอ้เวน สักครู่ครับ สักครู่ครับผม นะครับ วิธีแก้ เอ่อ ถ้าท่านอยากเอามันเอามันกลับมาเล่นด้วยอีกรอบหนึ่งก็เอานี้จาก App Data ลงไปที่ Desktop แล้วก็เอาจากในตัวเกมของเรา bin นี้ไปที่ App Data สลับเปลี่ยนข้อมูลครับผม สักครู่ครับ โอเคครับ ให้ทุกท่านเข้าใจเข้าเกมตามปกติ จะได้ หนึ่งจุดสองจุดสาม นะฮะ แต่ถ้าบอกว่า พี่ เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่ได้อารมณ์อ่ะ ก็ให้ท่าน อย่างนี้ก็ได้ ลบแฟ้มนี้ออกปุ๊บ แล้วก็ท่านก็เอาแฟ้มนี้ไปใส่ อย่างนี้ก็ได้ครับ นะครับ หนึ่งจุดสองจุดสี่ ถ้ากลับมาเล่นก็ค่อยมาเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะ วิธีการเปลี่ยน Version นะฮะ ขอบคุณครับ